สวัสดีครับผมนักเรียนจากโรงเรียนอินภูมิวิทยาลัยนะครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์ขอทราบชื่อหน่อยได้ไหมครับ
ผมสิบตำรวจตรีทศวีบุญธรรมครับ
ครับผม จุดเริ่มต้นของการเป็นตำรวจนะครับต้องทำยังไงบ้างเหรอครับ
ที่จะมาเป็นตำรวจนะครับก็ต้องสอบ สอบครับมีแบ่งสองอย่าง ชั้นประทวนกับสัญญาบัตรถ้า จะสอบชั้นประทวนเหมือนพี่ก็ เป็นนักเรียนนายสิบครับ
ครับผม
สอบนักเรียนนายสิบ ถ้าเป็นสัญญาบัตรนะครับก็น้องๆที่ อยู่ม.4 ม.5 ม.6 ก็สามารถสอบเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหาร ในเหล่าของตำรวจได้ แต่ถ้า มีอีกแบบหนึ่งก็คือ สอบ จะเปิดสอบพวกมีวุฒินิติศาสตร์อย่างเงี้ยครับ
ครับ
สอบเข้ามาเป็นพนักงานสอบสวนหรือเป็นหน่วยงานต่างๆแล้วแต่จะเปิดสอบ ครับ
แล้วลักษณะงานนี่คือจะแบ่งการทำงานเป็นยังไงบ้างครับ
แบ่งกันทำงานเหรอครับมันก็มีหลายหลายหน้างาน ถ้าหน้างานตรงนี้เขาเรียกว่างานสอบสวน ก็ทำเกี่ยวกับพวกคดีอะครับ
ครับผม
มีหลายหน้างาน มีงานป้องกันปราบปรามงานสืบสวน มีงานสอบสวนแล้วก็งานจราจร
ครับผม
ก็มีงานอำนวยการ ครับ
สมมุติว่าถ้าเกิดไม่ได้เป็นตำรวจเนี่ยครับคืออยากเป็นอะไรเหรอครับ
ถ้าพี่ไม่ได้มาเป็นตำรวจหรอ พี่ก็น่า จะไป วิศวะ
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เคยท้อจนถอดใจ น้ำตาไหลออกมาเป็นเลือดเกือบตาย ต้องสู้กันต่อไป เพื่อคนข้างหลังต้องสบายยังมีแรง